ปิดตาเก็บปืนกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับซีรีส์ที่โดดร่มลงไปเจอปืนไหนเราจะต้องหยิบปืนนั้นมาเล่นทั้งเกมแต่รอบนี้จะทำให้ยากกว่าเดิมโดยการเล่นแบบสายฟรีซึ่งจะไม่ใส่ skin ปืนอะไรเลยนะครับมาดูกันว่าวันนี้ผมจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่า เอาละฮะสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภารกิจปิดตาเก็บปืนสายฟรีนะครับ ปรบมือสิครับลองอะไรอ่ะ วันนี้จะเป็นตอนแรกของปิดตาเก็บปืน reboot ใหม่นะครับก็คือจะทำในเวอร์ชั่นของสายฟรีนะเราจะเล่นโดยที่ไม่ใส่ skin อาวุธอะไรเลยนะครับ ส่วนวิธีเล่นน่ะเหรอก็เหมือนเดิมนะครับเราจะโดดร่มกันด้วยร่างไก่แล้วก็แหงนมองท้องฟ้าแบบนี้นี่ ลงถึงพื้นปุ๊บเนี่ยเราก็จะมองฟ้าต่อนะครับและก็ลุ้นกันว่าจะเจอปืนอะไร เฮ้ย M4 อย่างนั้นเหรอ นี่มันสุดยอดปืนที่สมดุลที่สุดในจักรวาล Free Fire นี่หว่า นี่ผมจะให้ดูแบบชัดๆ อันนี้ก็คือ M4 สายกำไม่มี skin ใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะ <laughs> เชื่อว่าทุกคนที่เป็นผู้เล่นใหม่ต้องเจอภาพแบบนี้แน่นอน วันที่เราโดดลงมาแล้วปืนเราไม่มี skin เนี่ยแต่เราก็ต้องสู้นะ ถึงปืนจะฟรีแต่พี่ก็ยิงตายนะน้องชาย ถึงเราจะเป็นตัวไก่แต่เราก็ใส่ปืนปืนมันจะกำแต่ก็พอยิงได้ใช่ไหมเมื่อกี้ใครเคาะอะไร เคาะแบบนี้ก็หัวแตกดิครับ ปืนไม่มี skin แต่ก็ยิงนิ่งอยู่นะครับด้วยความที่มันเป็น M4 ไงปืนที่สมดุลจริงๆยิงกลางยิงไกลเนี่ยได้หมดอย่าเอามายิงใกล้ก็พอ รู้เรื่องป่ะ วิธีเล่นก็ประมาณนี้นะครับก็คือโดดร่มลงมาเราแหงนมองท้องฟ้าแล้วก็เดินไปเดินเจอปืนไหนก็หยิบมาเล่นทั้งเกมนะฮะห้ามเปลี่ยนเด็ดขาด
Okay.
แต่ถ้าเกิดเจอ M4 อีกกระบอกหนึ่งผมหยิบมาถือคู่กันได้นะถือ M4 2 บอกได้นะครับเพราะว่ามันเป็นปืนแบบเดียวกันนี่ให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งเป็นไง เป็นไงอ่ะ ก็ปืนกำอ่ะ <laughs> ก็ไม่เป็นไงหรอกนะครับ ก็กำจริงอะไรจริง สำหรับความยากของซีรีส์นี้นะครับผมมองว่ามันมี2เรื่องผสมกันก็คือเรื่องแรกเนี่ยปืนที่เราใส่จะไม่มี skin เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเสียเปรียบผู้เล่นคนอื่นแน่นอนเชื่อว่าปัจจุบันนี้ไม่มีใครถอด skin เล่นหรอกถึงแม้จะเป็นผู้เล่นใหม่มันก็ยังมีพวก skin ฟรีให้เราใช้งานนะครับแต่ว่าอันนี้ผมถอดหมดเลย ล้วนๆเลย บรรยากาศแบบ Free Fire ยุคคลาสสิกอะสมัย 2017 2018 อะไรอย่างนี้นะฮะ ช่วงนั้นก็คือไม่ค่อยมี skin จะใส่เล่นกันหรอก ส่วนเรื่องที่ 2 ก็คือเราไม่สามารถเลือกปืนมาเล่นได้นะครับ โดดลงไปเจอปืนไหนก็ต้องหยิบปืนนั้นมาเล่นทันทีนะฮะ เพราะฉะนั้นซีรีส์นี้ผมมองว่าต้องใช้ความท้าทายนิดนึง แต่ก็เป็นสิ่งที่สามารถเล่นตามได้นะครับ เผื่อว่าผู้เล่นใหม่อยากจะลอง challenge ตัวเองเล่นตามอะไรอย่างนี้ แบบว่าไปถอด skin ปืนทุกอันออกให้หมดเลย ในคลังมีกี่ปืนถอดให้โล้นๆเลยนะ ไม่ต้องใส่แม้แต่ skin เดียว แล้วก็ลองปิดตาเก็บปืนดูนะครับ เผื่อว่าจะเจอทางของตัวเอง เจอความโหดแบบ 30 kill อะไรอย่างนี้ 30 kill นี่น่าจะยากนะ ผมว่าน่าจะต้องยิง bot เจ๊ขออนุญาตซื้อชิปอัปเกรดหน่อยครับ วันนี้เนื่องจากว่าปืนกับผมเนี่ยมันก่ำมาก เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องแต่งให้ดีที่สุดนะครับ พวกของแต่งทองอะไรพวกนี้ก็มีเหรียญซื้อได้เนี่ยซื้อมาใส่เอาให้ครบ
Okay.
เพื่อที่จะทำให้อาวุธของเราเนี่ยมันโหดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะฮะ ลืมบอกว่านอกจากปืนเราไม่ใส่ skin เนี่ย combo skill ที่ผมใส่มาก็เป็นของสายฟรีด้วยนะครับ วันนี้ผมใส่เป็นตัวเคลลี่นะ คือในปัจจุบันเนี้ยเวลาสร้าง ID ใหม่ เราจะได้เคลลี่มาใส่ฟรีๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครในสายฟรีแน่นอน ไม่เหมือนสมัยก่อนเนอะ ถ้าเกิดอยากเล่นเคลลี่เนี่ยไม่มีนะฮะ ต้องไปหาซื้อ แต่ว่าซื้อยังไงผมจำไม่ได้เหมือนกัน ใช้เหรียญทองหรือเปล่า ลืมจริงๆนะ ยุคนั้นจำไม่ได้ว่าไอ้พวกตัวละครนี่มันได้มายังไง แต่ว่ามันมีบางตัวนะที่เขาต้องใช้เพชรซื้อ ช่วงแรกแบบอยู่ในตู้สุ่มเลยอ่ะ เราต้องไปหาสุ่มนะครับ แต่ว่าพอเวลาผ่านไปก็ลืมไงว่ามีตัวอะไรบ้าง เฮ้ย ซ้ายมาขวามี ผมเอาตัวไหนก่อนดี เมื่อกี้ผมเห็นตรงนี้คนหนึ่งนี่หว่า เข้าไปไหนแล้ววะครับ อ๋อ อยู่ขวา ขออนุญาตถอยก่อน ปืนเรายิงไกล ต้องหามุมเล่น เฮ้ย โห เล่นสกอร์แหกเลย พี่ใส่ไคลอสมายิงผมเลยเหรอเนี่ย พี่ก็อ่อนให้ผมหน่อยก็ได้ครับ วันนี้อุตส่าห์เล่นสายไก่ เอ้ย สายฟรี สายฟรีขนาดนี้พี่ก็ยังจะยิงกดผมอีก เดี๋ยวรอแคมป์ก่อนนะครับ หาวมากไม่ได้ ไปหนึ่ง ตกใจเลย พี่เล่นวิ่งเข้ามาชาร์จอย่างนี้ ผมไม่มีปืนจะสู้นะครับ ทางขวาอีกหนึ่ง ไม่ได้บรรยากาศการแคมป์แบบนี้มานานแล้วนะ ปกติจะวิ่งใส่ แต่วันนี้ขอวิ่งแอบ เฮ้ย เกือบล่วงนะ เบาพี่เบาเบาเบาครับไอตัวขวานี่รู้สึกว่าจะอยู่นานเกินไปแล้วนะ ผมวิ่งเข้าไปตรงๆไม่ได้นะฮะเราต้องอ้อมปืนชาร์จไม่มีนี่มันทำให้เล่นลำบากไปหมดถอยมาไกลๆก่อนถ้าอยู่ระยะไกลเนี่ยผมสู้ได้
Okay.
เขาจะตามมาปะเนี่ยเขาอยู่ขวาเดี๋ยวผมจะอ้อมล้อซ้ายไปนะ เฮ้ย เขามาเลย คนนี้ปะไอวอลไลน์เหมือนกันใช่ไหม ใช่ไหมน้องวิ่งหนีพี่ทำไมฮะ วิ่งลงเขาเหรอ เดี๋ยว
Quadra kill.
ผมว่าไม่ใช่แล้วมันยังมีตัวไอ้บนอยู่ คนละคน เอาล่วง งายเงิบนะจังหวะนี้ อุ้ย thank you มีชิปอัปเกรดด้วย ของแรเลย ของแรสำหรับเราเลย ทรัพยากรกำลังขาดแคลน ในเดือนนี้ยังมีผู้ชมที่ไม่ได้กดติดตามถึง 56.4% เลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกันด้วยนะฮะเพื่อที่คลิปจะได้เด้งขึ้นฟีดบ่อยๆและผมจะได้ถึง10 ล้านซับไวๆด้วยนะครับ ทีนี้ผมว่าไอ้บนเมืองพีคเนี่ยน่าจะยังมีคนอยู่นะครับน่าจะยังไม่หมดเพราะว่ามันมีคนเปิดจานดาวเทียม งั้นเดี๋ยวเราจะขยับเข้าไป ใกล้ๆหน่อยแต่เข้าใกล้มากไม่ได้นะสู้ไม่ได้ เราต้องเล่นในระยะที่เราไหว มีบิ๊กฟุตจอดคันหนึ่งข้างหน้าหรือว่าเราจะออกมาไกลไป ตรงนี้มันขอบวงไงเขาน่าจะยังไม่วิ่งเข้ามากัน ไม่เป็นไรเรามีแผน2แผน2เนี่ยเราจะวิ่งเลาะขอบไปดักตรงนี้ไม่มีใช่ไหมเดี๋ยวเราเลาะเส้นขาวไปเลยนะฮะ มันต้องเจอบ้างแหละ เฮ้ย ไปหนึ่ง ยังไงน้อง เดินซะดัง นี่เดี๋ยวเจอลูกระเบิดสายฟรี โดน สะดุ้งไปเด รักษา
Unstoppable. Wipeout.
เอ้า ลวงสองเฉย
Killing spree.
แก๊งนี้มันสายขอบวงนี่หว่า รอวงบีบแล้วค่อยเข้า
Hello?
เฮ้ย เอาหัวแตก มาทำอะไรข้างในครับพี่ชาย แอบฟาร์มเนียนเลยนะแม่ไอ้นี่หนีเข้าวงก่อนเพื่อน <laughs> หนีเข้าวงมาฟาร์มก่อนเพื่อน
Killing spree.
เฮ้ย ใครอะ ใจเย็นพี่ชายคุยกันก่อน เดี๋ยวดิครับ ไปหนึ่ง มายังไงก่อน มาด้วยกันเหรอ เฮ้ย เฮ้ย สามคนนี่หว่า แม่ไอตัวเขาชาร์จ เห็นผมติ่มจะทิ่มผมเฉย ถอยก่อน ทางซ้ายมันเยอะไป เก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะ ไปแล้วครับ จังหวะนี้ขอญาตโหนสลิงดีกว่าวิ่งข้างล่าง เอาละ พี่ถึงที่หมายละไอ้น้องเมื่อกี้ใครทำอะไรไว้ คือไอ้ทางซ้ายเนี่ยมีแน่สองคนตีนั้นต้องกำลังเข้ามาเขาน่าจะมาถึงช้ากว่าผมนะเพราะผมโหนมาแต่เขาวิ่ง ไหนดูดิ พวกพี่เขาถึงไหนกันแล้ว นี่หรือเปล่า ไอตัวซานติโน ตายปะ ล่วง ไม่รู้ใช่ตี้เมื่อกี้ปะนะแต่ล่วงไปหนึ่ง วิ่งไปไหนอะ อย่าบอกนะ ว่าจะไปชุบเพื่อนนอกวง เจ็บนะเฮ้ยเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนซื้อกล่องซ่อมก่อน เบิกกระสุนด้วยแจ๊ ขอหนักๆ ไปหนึ่ง
Killing spree.
ไปสอง หมดตี้ไหมล่ะครับพี่น้อง ขอญาตปักธงโชว์ไปหนึ่งที เอ้ยไม่ได้ดิอันนี้มันสายฟรีปักธงไม่ได้ดิ <laughs> เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ยเจอใครลอดเกือบแตก ใครเขามากดหน้านิ่ง ผมแต่งไก่ขนาดนี้พี่ยังจะมากดหน้านิ่งใส่อีกเลยครับ ซื้อเกาะใหม่เลยเจอใครลอดเข้าไป ใจใจ เกาะ3ตัวนึงครับ หมดตูด เหรียญหมดแล้ว สายฟรีด้วยมันก็จนจน ไอคนทางขวาเนี่ยเขาเล่นไคลอสถ้าเกิดผมโดนอีกครั้งหนึ่งไม่มีเกาะใส่แล้วนะ หัวแตกไปก่อนน้องดื้อ เหลือ2คน มาดูกันว่า วงจะบีบไปไหนนะครับ อุ้ย วงหนีอีกไอ้บ้าเอ้ย หนีไกลเกินไปเปล่า และข้ามไปเขาฝั่งนู้น ซวยแล้วไงสายฟรี เข้าวงยังไงก่อน เขารอต้อนรับอยู่ฝั่งนู้น ยิงแรกไปเลย กลัวอะไรเราไม่มีอะไรจะเสียเอาไปหนึ่ง มาด้วยกัน เขาชุบอยู่ ผมต้องอาศัยจังหวะนี้ วิ่งดิครับทำเลเราแย่สุดๆ skin ก็ไม่มี skill ก็มีอันเดียว เบาๆครับพี่ชาย อ่อนให้หน่อยได้ไหมล่ะ ช่วย support ไก่ตัวน้อยๆด้วยนะครับ ปล่อยก่อนได้ปูด เอาเด ล่วงไปอีกรอบ ขออนุญาต เข้าไปชิดก่อนนะครับก่อนที่เขาจะดึง อย่าเพิ่งดึงนะไอ้สองพี่ยิงตั้งนานเฮ้ย ดึงยังเนี่ยเพื่อน ออกมามอบ หมดตีดิครับ รอดเฉย โอ้นี่ถ้าเราไม่รีบวิ่งเข้ามายัดเขาพันยาได้นี่ซวยเลยนะฮะต้องอาศัยจังหวะล้มแบบนี้เข้ามาเดินเกมนิดนึง แม่รอดมาได้แบบงงมาก ช็อตนี้ รอดมาได้ยังไงก่อน โอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับปิดตาเก็บปืนสายฟรีในตอนที่1ดูจบแล้วเป็นไงกันบ้างครับสนุกแล้วก็ชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับถ้าคลิปนี้ถึง 5,000 ไลค์คลิปต่อไปตอนที่2ตามมาอีกแน่นอนแล้วพบกันครับ